ข้าวนับเนียนข้าวแจ๊กๆเลยครับ อู้ ข้าวแจ๊กๆกับผม ลูกนี้ฉุนกระเทือนมันเลยครับผม ข้าวแจ๊กๆกับผมอู้ ดู ดูแก่ข้าวอะไรแก่ข้าวที่ครับแจ๊กๆข้าวแจ๊กๆเลยครับผม ข้าวสุดยอดนะครับ ได้แกงหม้อเติบครับผม อู้ ข้าวแจ๊กๆกับผม อู้ ดูครับ โอ้ยังติดอยู่ในโอ้โห พลาดเลยครับผม เยี่ยมครับเยี่ยม ลุ้นลูกที่สองครับผม ลูกนี้ว่าจมเลยนะครับ โอ้ โอ้แต่ก็ข้าวนะครับผม ข้าวแจ๊กๆเลยครับผม ลูกที่สองข้าวใช้ได้ครับ ไปครับไปลุ้นกันต่อไปกันลาวครับผม หน่วยติดซ้ำนะครับ โอ้หน่วยนี้ก็ข้าวใช้ได้ครับผม ลุ้นกันต่อครับผม โอ้ ลูกนี้ก็น่าว่าข้าวไล่ตัวครับผม นี่นะครับ เวลายกจับคนหลังด้วยนะครับ โอ้โหข้าวไล่ตัวครับผม โอ้ ใช้ได้นะครับ ข้าวเนียนแจ๊กๆครับผม ไปครับไปลุยต่อ โอ้ ลูกนี้ก็ข้าวนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตตั้งขวดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งขวดก่อน ดูลูกนี้นะครับ ลูกนี้ก็ข้าวลูกนี้ก็ข้าวไล่ตัวครับผม โอ้เจ๊กเจ๊กครับเจ๊กเจ๊ก โอ้ ดูนะครับเจ๊กเจ๊กเลยนะครับผม ไปต่อครับไปต่อ น้ำปาล์มนะครับ น้ำปาล์มแต่งจีน โอ้ เสียงจุดเสียงฉุนดังกระเทือนนะครับผม โอ้ โอ้ ข้าวจังหูเม็ดนะครับ ข้าวแจ๊กๆเลยครับผม ไปต่อครับไปต่อ โอ้ หลุนต่อนะครับ โอ้ ได้น้ำทีนะครับปลาแก่ปลาข้าวน้ำเปื่อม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  โอ้ โอ้ ดูนะครับ แจ๊กแจ๊กเลยครับผม ไปต่อครับไปต่อครับไปต่อ โอ้ ลูกนี้ฉุนก็เคลื่อนมาเลยนะครับผม โอ้โหโอ้โห โอ้ ข้าวแจ๊กแจ๊กกับผม โอ้ โอ้แจ๊กแจ๊กเลยครับ โอ้ ข้าวสุดยอดเลยครับผมโอ้ดู ดูแก่ข้าวอะไรแก่ข้าวที่ครับแจ๊กแจ๊กข้าวแจ๊กแจ๊กเลยครับผม โอ้ โอ้ เยี่ยมนะครับเยี่ยมเยี่ยมข้าวแบบนี้เยี่ยมเลย อย่า ลูกนี้ก็ข้าวแจ๊กแจ๊กกับผม ข้าวสุดยอดนะครับ โอ้ โอ้ ดูนะครับผม ข้าวแจกๆมัดนะครับ นี่ครับผมผลงานวันนี้ลูกปลาสดๆสวยๆสวยกำลังงามได้แกงหม้อเติบครับผม โอเคนะครับ ส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ